การเสนอผลงานนวัตกรรม เพื่อขอรับรางวัล Innovation จันหนึ่ง Award สองพันยี่สิบหก นางสาวกฤติกา งามอเนก
ผู้พัฒนานวัตกรรม นางสาวกฤติกางามอเนก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดพลับพลา อินทราชประสิทธิ์ นวัตกรรมที่เสนอเพื่อขอรับรางวัล คือชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ ประเภทนวัตกรรมการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นช่วงสำคัญในการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งมีผลต่อการเรียนรู้ระยะยาวและการทดสอบ เอ็น ที แต่จากการสอนที่ผ่านมา พบว่าผู้เรียนจำนวนหนึ่ง ยังเขียนประโยคได้ไม่ชัดเจน ใช้คำไม่เหมาะสม และยังสร้างคำขวัญได้ไม่ดี ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์และคะแนน เอ็น ที ยังต่ำกว่าเป้าหมาย ครูผู้สอนจึงพัฒนานวัตกรรม ชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ เพื่อเสริมทักษะการเขียนเชิงสร้างสรรค์ พัฒนาความเข้าใจเรื่องคำคล้องจองและคำขวัญ กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ตามตัวชี้วัดท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับห้า รวมถึงช่วยเพิ่มผลคะแนนสอบ เอ็น ที ของผู้เรียนในภาพรวม
วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อสร้างชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ สอง เพื่อพัฒนาทักษะการแต่งคำขวัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สาม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยใช้ชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ สี่ เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่น
เป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ร้อยละร้อย ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียน และผ่านเกณฑ์การประเมิน ร้อยละ เจ็ดสิบ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะด้านการแต่งคำขวัญ สอง นักเรียนมีทักษะการคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาปัญหา วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนปีที่ผ่านมา พบว่านักเรียนขาดทักษะด้านการแต่งคำขวัญ สอง ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัดพลับพลา ในเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้อง สาม ออกแบบชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ ที่มีความน่าสนใจ เหมาะสมกับวัยของนักเรียน เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา สี่ สร้างและพัฒนาชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ ซึ่งประกอบด้วย สื่อภาพประกอบตัวอย่างคำขวัญ บัตรคำเรียงร้อยถ้อยคำขวัญ เกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ กิจกรรมวงล้อสุ่มหัวข้อคำขวัญ ใบงานการแต่งคำขวัญ ห้า ให้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ช่วยตรวจสอบความถูกต้อง ปรับปรุง แก้ไข และนำชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้กับนักเรียน หก ครูผู้สอนสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน และประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อย ถ้อยคำขวัญ สื่อการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะด้านการแต่งคำขวัญ การเล่นเกม ให้คุณครูกดเริ่มเกมในหน้าสองของสไลด์ ตรงนี้ให้คุณครูกรอกจำนวนนักเรียนในห้องเรียน แล้วกดสุ่มเลขที่นักเรียนเพื่อเล่นเกม คุณครูสามารถปรับใช้สำหรับเล่นรายบุคคล หรือรายกลุ่มก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนที่ได้รับการสุ่ม กดเลือกการ์ดคำขวัญ เลือกการ์ดตามเลขที่นักเรียนชอบได้เลยค่ะ แล้วให้นักเรียนอ่านคำขวัญที่ได้ และเรียงคำขวัญให้ถูกต้องภายในเวลาที่กำหนดนะคะ มีเวลาให้ข้อละ หนึ่ง นาทีค่ะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วกดตรวจสอบคำตอบ ถ้าผ่านก็นับคะแนนสะสมแต้มไว้ค่ะ แล้วให้กดสุ่มนักเรียนคนใหม่เพื่อเล่นเกมต่อไปค่ะ เล่นวนไปจนครบทุกคน หรือครบทุกกลุ่ม อาจจะให้นักเรียนเล่นหลายรอบ โดยแต่ละรอบมีเงื่อนไขว่าไม่ให้สุ่มการ์ดใบเดิม ให้นับแต้มรวม ใครได้คะแนนสูงสุด ถือเป็นผู้ชนะค่ะ คุณครูอาจจะมีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเสริมแรงเด็กๆ ได้นะคะ เกมสุ่มพาเสี่ยงเรียงร้อย ถ้อยคำขวัญนี้ จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้คำขวัญ คำสัมผัส และการใช้ภาษาที่เหมาะสม และทำให้บรรยากาศในห้องเรียน มีความกระตือรือร้น ร่วมมือ สนุกสนานและมีความสุขในการเรียนรู้ คุณครูลองนำไปใช้กับเด็กๆนะคะ หวังว่าเกมนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลายท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย อะอะอย่าเพิ่งไปค่ะ นวัตกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ ยังมีแบบเวอร์ชันสอง ด้วยนะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่เหมาะสำหรับการเล่นแข่งขัน เพื่อนับแต้มคะแนนของแต่ละคน หรือกรณีที่นักเรียนมีมือถือทุกคน หรืออาจจะให้นักเรียนที่เล่นเวอร์ชันหนึ่งคล่องแล้ว ได้เล่นเวอร์ชันสอง เด็กๆ จะต้องแข่งกันทำความเร็วในการเรียงคำขวัญให้ถูกต้องทั้งหมด ยิ่งเร็ว ยิ่งได้คะแนนโบนัสเพิ่มค่ะ ยิ่งเล่น ยิ่งสนุก ยิ่งได้เรียนรู้ เกมสุ่มพาเสี่ยงเรียงร้อยถ้อยคำขวัญนี้ คุณครูสามารถคัดลอกลิงก์ไปใช้กับนักเรียนได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ผลสำเร็จของนวัตกรรม ชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ ช่วยสร้างบรรยากาศที่สนุก และมีความท้าทาย นักเรียนมีความสนใจ และมีแรงจูงใจในการเรียนรู้มากขึ้น กล้าแสดงออก และมีบทบาทในการทำกิจกรรม สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านการลองผิด ลองถูก ชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ ช่วยเชื่อมโยงเนื้อหากับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น ทักษะการคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน จากกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังได้รับการจัดการเรียนรู้ โดยชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญ สูงกว่าก่อนเรียน และผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ เจ็ดสิบ จำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม
ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง. นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะด้านการแต่งคำขวัญ และการเลือกใช้คำที่เหมาะสมมากขึ้น สอง. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านเกณฑ์การประเมิน สาม. นักเรียนมีทักษะการคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และการทำงานร่วมกับผู้อื่น สี่. ชุดกิจกรรมนี้ช่วยกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ทำให้เรียนภาษาไทยอย่างสนุกและไม่น่าเบื่อ ห้า. ครูผู้สอนมีชุดกิจกรรมเกมสุ่มพาเสี่ยง เรียงร้อยถ้อยคำขวัญสำหรับการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเพื่อนครูทั้งในและต่างโรงเรียน และยังสามารถต่อยอดในกิจกรรมอื่น หรือรายวิชาอื่นได้
การเผยแพร่นวัตกรรม หนึ่ง. เผยแพร่บนเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง สอง. เผยแพร่ลงใน Facebook Page โรงเรียนวัดพลับพลา สาม. เผยแพร่ลงใน YouTube ช่อง Class Science by ครูแพร สี่. เผยแพร่ให้กับครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ทั้งในโรงเรียนและต่างโรงเรียน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอผลงานนวัตกรรม เพื่อขอรับรางวัล Innovation จันหนึ่ง Award สองพันยี่สิบหก เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ